Trading Job.
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วัน โอ ที ซี มาอีกแล้ว ก่อนอื่นก็เข้ามาเหมือนเดิม ตีแนวกันก่อน อืม ตีแนว แนวรับก่อนเลย ตีที่ปลายไส้ต่ำสุดและที่ทิศที่เนื้อในแนวเลยนะคะ เป็นโดจิส่งนะ แล้วก็แท่งนี้เป็น พี เอ ไว้นะ แต่ไม่ผ่านกลับไปได้นะคะ แล้วก็ไปไกลเลย อันนี้ก็เป็นแนวรับนะคะ มีแนวรับ อันนี้มีเส้นจิตอยู่ตรงนี้นะ แต่ดูแล้วคงไม่ขึ้นไป รับแรงจากข้างบนละ ถ้าเขาขึ้นมาประมาณเนี้ย น่ากดค่ะ แต่ไม่น่าขึ้นมาละ ขึ้นไหม ขึ้นอีกไหม โอ้ ไม่ทันแล้ว เมื่อกี้ช้านะคะ ช้า ช้า มัวแต่ดูแนวนานไปหน่อย ไปที่แนวต้านกันต่อนะคะ แนวต้านคือข้างบนของกราฟปัจจุบันนะคะ นี่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ มองเทรนนะ เป็นเทรนขึ้น ตอนนี้กลับตัวลงมานะคะ ถ้าทำไฮ ถ้าทำโลได้ต่ำกว่านี้ อาจจะกลับตัวเป็นเทรนลงนะ ตอนนี้เริ่มลงละ แต่ต้องรอหลุดอันนี้ก่อน แล้วก็ทิศตีที่ปลายไส้สูงสุดและทิศที่เนื้อ อันนี้เป็นแนวโดจิด้วยนะคะ เราใช้เป็นแนวโดจินะ ก็จะมีความแข็งแรง เป็นพวก พี เอ อะค่ะ จะมีความแข็งแรง อันนี้แนวรับนะคะ อันนี้คือกราฟปัจจุบันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แนวต้านคือข้างบน แนวรับคือข้างล่างนะคะ เราอ่าส่วนมากก็จะตีที่มัน แนวรับก็จะเป็นพวกแอ่ง แนวต้านก็จะเป็นภูเขา เป็นแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้ดูเลยวันนี้มีกี่คู่ เปิดมาได้กี่คู่เนี่ย มี E U G U E G ไม่รู้เปิดหรือยัง E G เปิดหรือยังยัง E J เปิดมาหลายๆคู่ก่อนค่ะ ถ้าอันไหนไม่ได้เราค่อยออกออก ตรงไหนไม่ค่อยสวยเราค่อยมาเอาออกค่ะ มาตีแนวกันก่อนเลยค่ะ เข้ามานะคะ อย่าลืมเนาะ อ๋อ อันนี้เป็น อี เจ นะ เป็นลงนะคะ เป็นแนวลง เราเห็นที่นี่นะ ชัดสุด นี่ ที่กราฟกำลังจะมาถึงนะคะ แต่แนวกว้างอยู่นะ เพราะว่ามีแนวนี้ด้วย ซึ่งเป็น อ่า แดงกลืนกินก็ได้ หรือเป็นโดจิก็ได้ แต่โดจิใหญ่หน่อยอันเนี้ย อันนี้จะเป็นแนวต้านเนาะ มีแนวกว้างแล้วมีแนวซ้อน เราก็ควรตีแนวซ้อนไว้ด้วย เราเอาปลายไส้นะ ปลายไส้จะมีแรง เขาคงไม่มีใครตีสามเส้น แต่จอบตีสามเส้นไว้นะ <laughs> ใกล้ถึงแล้วนะคะ อี เจ นะ โอ้ย อู้ ลืมดู มีความน่าเล่นนะ แต่ว่าดูสิตั้งหกนาทีลืมดูเวลา ไม่เอานะคะ แนวอันนี้ อันนี้ไม่เอานะ นานอะ ไกลเกิน เอาใหม่ มาดูที่ใกล้ๆดีกว่า ลืมดูเวลา อี ยู นะคะ อี ยู นี่ แนวต้าน กับปัจจุบันนะ เป็นไซด์เวย์นะคะเนี่ย ไซด์เวย์กรอบกว้างๆเลย อี เจ ถึงแล้วแต่เราเอาออกแล้ว เพราะว่าเขาเล่นตั้งห้านาทีหกนาทีนู่นนะ อันนี้เราใช้ตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้มีไส้มาเล่นไว้นะคะ เราก็เลยเอาตัวนี้ แต่ตรงนี้มีเส้นกิจอยู่ด้วย เราก็ทำสีไว้ด้วยเลย เส้นกิจที่เท่าไหร่เนี่ย แปดร้อย แล้วเราก็มาดูแนวรับนะคะ ไป อีกอัน แนวรับนะ อ้าว ทำไมไม่ขึ้น แนวรับใช้แนวนี้เลยนะ แนวปัจจุบันเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกที ว่าเวลากราฟมาถึงเขาจะมีปฏิกิริยาไง โอ้ เราเก็บมาถึงแนวนี้เลยก็ดีนะ สามเส้นอีกละ ถนัดจังเลย สามเส้นเนี่ย เส้นกลางเอาเป็นสีขาวนะ โอเค นี่ก็รอให้กราฟมาถึงเนาะ อันนี้ จี ยู ตีไว้แล้ว ยู เอช อันนี้ขึ้นแข็งแรงนะ ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ที่จะไปเจอแนวไหน กราฟปัจจุบันอยู่นี้นะคะ ที่เป็นเส้นไข่ปลาเนี่ย ที่เป็นปะปะเนี่ย คือเส้นกราฟปัจจุบันนะคะ กำลังวิ่งอยู่ เราเห็นโดจินี้นะ เราก็ โดจินี้ แต่ว่าตรงนี้ จะวิ่งได้แท่งหนึ่งไหมเนี่ย เพราะว่าข้างล่างก็มีแนวนะ เดี๋ยวตีไว้ก่อน แนวซ้อนนะ ลงมาก็โดน ซ้อนเก่า จะให้ดีนี่ขอบคุณ โอ้ ลงมาเลย คู่เมื่อกี้อะไรเนี่ย จี ยู เหรอ <laughs> แป๊บเดียวลืมแล้ว อันนี้เก็บแนว แนวกว้างนะคะ เก็บแนวนี้เลยนะ ทางแนวเลยนะคะ ไปดู จี ยู กันก่อน ตีแนวเสร็จแล้ว อืม มี reject ไหม อ่า มี reject นะ ขึ้นแล้วเหรอ ลงมาอีกไหมอ่ะ ไม่ลงแล้วเหรอ อืม ไม่ทัน ไม่ทัน อ่ะ เอาเลย ดูว่า ปลายไส้ของ แท่งแดงแท่งนี้จะเอาอยู่ไหมนะคะ เรามาดูกัน ขึ้นไป ขึ้นไป ยังขึ้นไปได้อีก อย่าลงมา อย่าลงมา ขึ้นไปค่ะ อุ้ย ใจเย็นนะ ใจเย็นก่อนนะ โอเค ไม้แรกสวยงามค่ะ ไม้แรกชนะไปนะ ไม้แรกคือ เขาลงมาเล่นแนวนะ แท่งนี้นะคะ เขาเข้ามาที่ปลายไส้ พอมาถึงปลายไส้แล้วเขามีความดีดกลับไปนะคะ เนี่ย ปลายไส้ของแท่งนี้นะ ของแนว นี่ แล้วก็ มีตัวปลายไส้ของแท่งเนี้ยที่เล่นไว้ก่อนเนี่ย เขา ดันไว้นะ พอลงมาก็เลยปิดข้างบนเนาะ ปิดแต่ยังปิดในแนวแหละ นี้พอแท่งที่เราเข้าก็รอให้เขาลงมาสะกิดแนวก่อน สะกิดแนวแล้วเขาก็ดีดกลับไป ดีดกลับไปแบบดีดได้เขียว แล้วเขาก็พยายามจะลงแหละ เพราะว่าเทรนอะตอนนี้เป็นเทรนลงแล้วไง ก็เขาก็พยายามจะลงนะคะ แต่ด้วยแรงเนาะ ยังมีแรงอยู่ ด้วยแท่งแรก แท่งที่สอง ที่มาเล่น ก็แท่งนี้เป็นแท่งที่สองก็ยังไหว ก็เลยกดมี reject ก็กดเข้าไปนะคะ ก็ชนะนะคะ แท่งนี้ค่ะ ดูก่อน ดูก่อน โอ้หลุดเป็นแท่งใหญ่เลย ต้องขึ้นมานี่แน่ ตรงนี้มีเส้นกิดด้วย จัดการก่อน จัดการตรงเส้นกิดนี่แหละ อี จี โอ้ยถึงแล้ว แต่แข็งแรงอะ ต้องรอดูแท่งนี้ปิดก่อนนะ รอก่อน รอก่อนค่ะ โอ้ อี จี ทะลุนะ ทะลุต่อไปนี่แนวโดจินี้นะคะ ไล่ไปเรื่อยๆนะ ไล่ไปเรื่อยๆ เราก็ไปดักเขาไว้ค่ะ หลุดแล้วก็ดัก อืม อืม อันนี้มีแรงนะ อี จี ถ้าอันนี้ปิดเป็นแท่งเล็กนะ เอาละ มีความสองคู่ อันนี้ เหมือนจะพักตัวเป็นไซด์เวย์ เอาอยู่ไหม อือหือ มันจะไม่อยู่ มันจะไม่อยู่นะ นี่ก็หลุด โอ้โห แทงเบลเลอร์เลยไม่อยู่แล้ว อันนี้ อือหือ อันนี้ไปแบบไม่ต้องลุ้นเลยค่ะ ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งสิ้น ขยับเลย อันเนี้ย ขึ้นไปร้องบนเลย เห็นเขาอ่อนแรงแล้วเชียว โอเค อันนี้นะคะ เห็นเขาอ่อนแรงที่แท่งนี้ แล้วแท่งนี้เขาขึ้นไป เหมือนมีรีเจ็คหน่อยๆ เราดูที่ปลายไส้นี้นะ อือหือ แล้วนี่ก็เลยแบบว่า เห็นเขาอยู่ห่างจากเส้น เอส เอ็ม เอ แล้วด้วย ก็คิดว่าเขาน่าจะลงได้หนึ่งแท่ง สรุปแล้วไม่ลงนะคะ ก็เลยแพ้ไปเนาะ อันนี้ โอ้ อี ที อี ที อ้าว ดีดนะ ดีดนะ ไหวไหม ไหวไหม อ้าว โอ้โห โดน จี ยู หลอกมาที่สองแล้ว อันเนี้ยเขามีเส้นกิจด้วยนะคะ แล้วก็มีเส้น เอส เอ็ม เอ ด้วย ก็คิดว่าเขาจะเอาอยู่ แต่ดูแล้วก็ไม่อยู่อีกเช่นเดิม จี ยู เป็นอะไรที่ไม่น่าเล่นเลย สองไม้ติดเลย โอ้โห อันนี้นะคะก็คือ เขาหลุดลงมาเนาะ ก็เห็นเขามีทั้งเส้นกิจแล้วก็ เอส เอ็ม เอ เนาะ ก็เลยกดขึ้นนะ กะว่าเขาจะเป็นเห็นขึ้นไปหาเนาะ แต่สรุปแล้วไม่เป็นไร ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะอืม อันนี้รอ รอนะ ปิดยังไง ปิดยังไง อืม ลงมาแท่งใหญ่เลยอืม เราควรจะยังไง อ้าวโห ลงมาแรงเลย ไม่ทันแล้วอันเนี้ย ไม่ทัน ไม่ทัน อ๋อ อันนี้หลุดแนวนะคะ หลุดแนวเราไปแนวต่อไปเลย แนวนี้เลยค่ะกลับขึ้นไป ทดสอบอีก ตรงนี้ก็จะทดทดสอบอะไรกันสักนิดนึง <laughs> ถึงไหม ถึงแนวไหม อ๋อ ลงนะ ลงนะ อีกที โอเค ต้องลงแล้วแหละ ลงกว่านี้ไม่ได้แล้ว ลงมา ลงค่ะ ลงค่ะ อ้าว อ้าว ลงค่ะ ลง ต้องลงนะคะ ลงมาเลย ลงมายาวๆค่ะ อย่าเพิ่งลงมาแรงนะ อย่าเพิ่งลงมานะ เจอปลายไส้นี้ไปแล้วนะคะ ใจเย็นนะหนู อย่าลงไป อย่าขึ้นไปแรงนะ โอเค ลงมาแบบนี้ก็ โอเคค่ะ โอ้ย ชนะไป สำหรับไม้นี้นะคะ ชนะไปนะคะ เรียบร้อย ก็เขาหลุดแนวลงมาได้นะ จากแนวข้างบนนะคะ ลงมาผ่านตอนแรกอ่ะ อันนี้เป็นแนวต้านใช่ไหม พอเขาขึ้นหลุดไป แล้วกลับลงมาผ่านแนวรับ ก็กลายเป็นแนวรับ แล้วก็ลงมา พอลงมาหลุดลงมาอีก ก็กลายเป็นแนวต้านอีกหนึ่งรอบ แล้วเนี้ยเขามีไส้เล่นไส้เล่น แท่งนี้ก็ไส้เล่นไว้นะคะ ก็คือแบบว่าไม่ผ่าน เห็นไหม ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน มีไส้เล่น เราก็เลยพอแท่งนี้เขาทำเป็นปิดเป็นแท่งแดงนะคะ แบบว่าโดจิใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ย พอแท่งเข้าเราก็เลยลอยเขาไปที่แนว ที่แนวนี้นะ ที่ตีไว้ แต่ไม้แรกก็คือกดแล้วมาติดข้างล่าง พอเขาขึ้นไปอีกไม้ที่สองก็เลยซ้ำไปอีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้ก็ชนะไปค่ะ อันนี้มีอะไรรองรับ อยู่ระหว่างนี้นะคะ ดูสิ เป็น อี เอ อยู่นะ รอก่อนนะ แต่แท่งก็มาแข็งแรงด้วยแหละ นี่ต้องรอ รอให้มีแท่งอ่อนแรงก่อนนะ แท่งแบบแข็งแรงอะ ก็จะกดแล้วนะ อืม มีรีเจ็คนะ เข้ามาไหม กด กด เอ้า ไปไหนเนี่ย อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้โห โอ้ อยู่ไหมเนี่ย ขึ้นไป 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 ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปก่อน โอเค แหม นึกว่าปลายไส้จะเอาไม่อยู่ซะแล้ว ไม้ที่ห้านะคะ ชนะไปนะ อ่า เขามีปลายไส้นะที่จ๊อบดูไว้นะคะ นี่ เป็นปลายไส้แล้วมีโดจิเล่นแล้วก็ อ่า ตอนส่งกราฟขึ้นเขาเป็นเขียวกลืนกินนะคะ ส่งกราฟขึ้นไปนะคะ อืม แล้วเขาลงมาเล่นแถวๆปลายไส้นี้เนาะ เราเห็นเขาตอนแรกเขาจะเหมือนจะไม่ reject ไง แล้วเขาแบบลงมา reject มี reject แหละ แต่ว่ายังลงมาไม่ลึก ก็กดเข้าไปก่อน แล้วนี้เขาก็ลงมาแหมใจหายใจคว่ำแต่แรงดูจิเขามีหลายหลายอันช่วยกัน เลยแบบว่าดีดกลับไปได้ไกลเลยค่ะ ไม้นี้ก็ชนะไปนะคะ ด้วยปลายไส้นะคะ เนี่ยปลายไส้ของแนวแข็งแรงค่ะ
สรุปนะคะ สรุปแล้ววันอาทิตย์ โอ ที ซี วันนี้เราเล่นไปทั้งหมด หก ไม้ ชนะ สี่ แพ้ สอง นะคะ จริงๆก็พอดีไม้ที่สามเราไม้ที่ไม้ที่สี่จ็อบเบิลไปนะคะ เป็นสองไม้มันก็เลยกลายเป็นว่าสี่เป็นหกไม้นะคะ ก็สรุปวันนี้ชนะนะคะสำหรับวัน โอ ที ซี ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของจ๊อบนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ